อนเช้าก็รู้สึกหนาวนะคะ
มันบอกว่ารอขนาดนี้ไม่ให้ข้าวมันน่าโกรธ
Day 2 วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือชิลๆนะคะ พักผ่อนจากที่เมื่อเช้านะคะ ทานข้าวเช้าเสร็จแล้ว แล้วก็ นั่งรับลมนะคะ เพราะว่าอากาศนะที่มาแคมปิ้งอยู่นี่นะคะ ก็ประมาณ ตอนกลางคืนนะ ต่ำสุดประมาณ 25-24 เหมือนเปิดแอร์เย็นๆนะคะ ส่วนตอนกลางวันก็คือ 27-29 องศานะคะ เพราะว่าที่พักเนี่ยของเรามองเห็นวิวเขา แบบ 360 องศาเลยนะคะ อากาศดีมาก ชิลมาก หลังจากทานมื้อกลางวันไปแล้วนะคะ ก็นั่งพักผ่อนนะคะ แล้วคือตามที่ plan ไว้นะคะ ก็กะว่าจะไปวัดที่ เป็นโบสถ์สวยๆนะคะ ไปเอาวิวมาฝากเพื่อนๆ แต่เมื่อกี้ออกไปซื้อของข้างนอก รถเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่าวันหยุดยาวเนาะ มา 3 วันติดวันหยุดยาวนะคะ เลยทำให้แบบ เข้ามานั่งเล่นนั่งชิล ที่ แคมปิ้งดีกว่า ใครแบบว่าอยากมาที่แบบอากาศเย็นกว่านี้นะ อย่างที่โค้ชโอเคยมา อย่างที่บอกคือเดือนธันวานะคะ อากาศดีแล้วก็ต่ำกว่านี้ประมาณแบบ 5-6 องศาก็คือแบบ ฟินเลย แต่อันนี้ก็คือตอนเช้าก็รู้สึกหนาวนะคะ แต่ว่าตอนคืนก็คือนอนเหมือนเปิดแอร์สบายมากนะ ก็มาที่นี่เป็นครั้งที่2 ก็ ยังประทับใจนะคะ ในห้องน้ำห้องท่าคือสะดวกสบาย มีที่ล้างจานนะคะ แล้วก็ เจ้าของก็ให้ความเป็นกันเองนะคะ ที่ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าไม่ได้แบบ กดดันหรือว่าอึดอัดอะไรนะ สามารถใช้พื้นที่ได้ทุกส่วนเลยนะคะ